สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปป้านวลหามาเล่านะคะ ก็ยังมาต่อกันที่เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กค่ะ อันนี้ก็เป็นบทหนึ่งที่ยกมาจาก เล่มที่ 4 เหมือนกันค่ะ ในตอนนี้นะคะ มีชื่อตอนว่าไปเที่ยวสวนค่ะ ผู้แต่งหนังสือเมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กนะคะ ท่านมีชื่อเสียงเรียงนามว่า คุณทิพวานีสนิทวงศ์ณอยุธยาค่ะ เนื้อหาที่ป้านวลเอามาเล่านะคะ ก็จะเป็นภาษาของป้านวลเองนะคะ แต่ว่าถ้าอยากที่จะอ่านเป็นวรรณกรรมจริงๆ แล้วก็ได้ ซึมซับกับภาษาที่นักเขียนท่านเขียนไว้เนี่ยค่ะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ก็จะช่วยให้เรานึกถึงภาพเมื่อวัยที่เราไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะคะ เรื่องราวทั้งหมดที่ป้านวลเล่าเนี่ยค่ะ ก็เป็นเรื่องของคุณตาคุณยายที่ ตอนนั้นท่านยังอยู่ในวัยเด็กอยู่นะคะ แล้วก็เป็นการเขียนเล่าเรื่องราวในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 ถึงช่วงรัชกาลที่ 7 ค่ะ เกริ่นไว้ให้ฟังคร่าวๆสำหรับท่านที่ไม่ได้ฟังจากคลิปแรกนะคะ เราไปรับฟังตอนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเที่ยวสวน ในตอนนี้นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กๆอยู่นั้น ทางฝั่งธนบุรีและจังหวัดนนทบุรีเนี่ยค่ะ ก็จะเต็มไปด้วยเรือกสวนที่หนาแน่นมากมายเลยทีเดียวค่ะ ผลผลิตที่ได้จากสวนในแถวนั้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมาก มะพร้าว แล้วก็ผลไม้ชนิดต่างๆหลายชนิดเชียวค่ะ อย่างเช่น ทุเรียน ส้มโอ ส้มเขียวหวาน มะม่วง มะปราง ชมพู่ ละมุด มะไฟ กระท้อนน้อยหน่า มังคุด อันนี้แค่ยกตัวอย่างมานะคะ ผลไม้ต่างๆส่วนมากนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยให้ผลปีละครั้งเท่านั้นค่ะ ชาวสวนแถวนั้นก็เลยต้องปลูกผลไม้ไว้หลายๆอย่างปนกันไปค่ะ เพื่อที่ทั้งหมดเนี่ยจะได้ทยอยกันออกลูก ก็จะทำให้ชาวสวนมีรายได้ตลอดทั้งปีค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำอย่างชาวนานะคะ แต่ก็มีการที่เสี่ยงต่อฟ้าฝนน้อยกว่า แล้วก็ทำให้ไม่ถึงกับล่มจมง่ายค่ะ ชาวสวนแถวนั้นจึงมีเงินใช้กันตลอดปีนะคะ คุณปู่มักจะพาหลานๆไปเที่ยวสวนทุเรียนที่เมืองนนท์กันค่ะ เวลาไปกันทีก็พากันไปขยงใหญ่เลยนะคะ เดินทางกันไปทางเรือค่ะ ก็จะมีการเตรียมอาหารการกินใส่ปิ่นโตไป แล้วก็นำข้าวของใส่ตะกร้าไปพร้อมหมดเพื่อที่จะไม่ต้องรบกวนคนสวนให้ลำบากค่ะ พอไปถึงก็จะขอแต่น้ำกินเพียงอย่างเดียว ในนี้บรรยายไว้ว่าระหว่างที่นั่งเรือยนต์นะคะ ซึ่งคงจะมีเสียงดังมากค่ะ บรรยายไว้ว่าเป็นเสียงที่แสนจะหนวกหู ระหว่างนั้นคุณปู่คุณย่าก็จะอบรมหลานๆและคุณอาคนเล็กไปด้วยค่ะ ว่าถ้าไปถึงที่สวนแล้ว ไปเที่ยวชมสวนให้ดูเฉยๆนะคะ วิ่งกระโดดท้องร่องได้ แต่ห้ามที่จะไปเด็ดผลไม้ของเขาค่ะ ห้ามไปหักกิ่งไม้ของเขาด้วย ถึงแม้สวนนี้จะเป็นของคุณปู่ก็ตาม เพราะว่าคุณปู่เนี่ยให้เขาถือมานานแล้ว คำว่าถือในสมัยนั้นแปลว่าให้เช่านะคะ คุณปู่บอกว่าจะมาคิดว่าเป็นลูกหลานเจ้าของแล้วจะไปเอาของเขาไม่ได้ แล้วคุณปู่ก็ก่อนที่จะไปเนี่ยคุณปู่ก็ได้เขียนจดหมายมาบอกเขาล่วงหน้าแล้วค่ะ หลานๆทุกคนก็รับฟังคำสั่งเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าทุกคนเกรงกลัวคุณปู่มาก ทั้งๆที่คุณปู่ท่านก็ไม่เคยเกรี้ยวกราดกับหลานๆเลย เด็กๆก็บอกว่าเพียงแต่ท่านมองตานะคะ พวกเด็กก็จะพากันหลบตาทั้งหมดค่ะ แล้วก็ไม่กล้าทำผิดให้ท่านเห็น วันที่ไปเที่ยวกันนั้นนะคะ คุณอาคนเล็กก็เตรียมง่ามหนังสติ๊กและลูกกระสุนดินเหนียวปั้นมาพร้อมสรรพเลยทีเดียว เตรียมตัวไว้หลายวันแล้ว เพื่อที่จะมาสนุกในสวนให้เต็มที่กันเลย และเมื่อไปถึงเรือจอดที่ท่าน้ำแล้ว คนที่เช่าสวนนะคะ คนที่ถือสวนก็ออกมาต้อนรับที่ท่าน้ำพร้อมกับครอบครัวของเขานะคะ ทั้งหมดก็ยกมือไหว้คุณปู่คุณย่าอย่างนอบน้อม แล้วก็พามาที่ศาลากลางสวนค่ะ จากนั้นก็มอบหมายให้ลูกชายคนโต ซึ่งตัวโตเท่าคุณอาคนเล็ก เป็นผู้นำเด็กๆไปเที่ยวเล่นตามประสาเด็กค่ะ คุณปู่และผู้ใหญ่ก็จะได้ไปคุยกันตามประสาผู้ใหญ่ ทั้งหมดก็ทิ้งอาหารไว้ที่ศาลากลางสวนค่ะ ซึ่งที่นั่นก็จะปูเสื่อไว้รับรองนะคะ พร้อมทั้งก็จะมีหม้อดินใส่น้ำฝนไว้ให้ด้วยค่ะ คุณตาก็เล่าว่า วันที่ไปถึงนะคะ ก็มีหมาในสวนหลายตัวค่ะ ออกมาวิ่งต้อนรับอย่างคึกคะนอง ลูกคนสวนที่นั่นก็เล่าให้ฟังว่า สาเหตุที่ต้องเลี้ยงหมาไว้หลายตัวก็เพราะว่าต้องเอาไว้เฝ้าสวนค่ะ เวลาที่ทุเรียนสุกจะมีขโมยชอบมาขโมย แล้วหมาพวกนี้ก็เฝ้าได้ดีค่ะ มันไม่กัดถ้ามาดีๆอย่างคนทั่วไป ในช่วงที่คุณปู่พาคุณตาไปเที่ยวนะคะ ช่วงนั้นสวนทุเรียนก็กำลังออกลูกกันใหญ่เลยค่ะ มีอยู่หลายกิ่งแต่บางกิ่งก็ยังไม่สุก คุณยายเองเพิ่งเคยเห็นต้นทุเรียนเป็นครั้งแรกที่กำลังออกลูกระยะก็ตื่นเต้นมาก ในสวนตรงที่เป็นบริเวณท้องร่องนะคะ ก็จะมีไม้กระดานเล็กๆทอดไว้บ้าง ต้นหมากเก่าๆทอดไว้บ้าง คุณยายนะคะเดินข้ามไม่ได้ก็จะร้องเอะอะโวยวาย เรียกหาไม้รวกมาถือเพื่อจะเอาใช้เป็นค้ำถ่อเดินค่ะ คุณยายรู้สึกอิจฉาหมาที่มันกระโดดข้ามท้องร่องแผลวๆล่วงหน้าไปก่อน แล้วก็ยังมีหน้าหันกลับมาย้อนดูคุณยายร้องเอะอะ เพราะว่าข้ามสะพานไม่ได้อีกด้วยสายตาที่เยาะเย้ย เด็กๆต่างพากันหาไม้รวกมาถือไว้ค่ะ จึงข้ามท้องร่องได้สบายหน่อย ส่วนคุณอาคนเล็กนั้นก็ไต่สะพานได้ แต่ก็ไม่คล่องเหมือนเด็กชาวสวนนะคะ การเที่ยวสวนครั้งนี้นะคะ เด็กๆทุกคนก็รู้สึกสนุกสนานกันมากค่ะ ตัวคุณยายเองนะคะ เห็นกระรอกวิ่งอยู่บนต้นไม้ก็รู้สึกชอบใจค่ะ แต่ลูกชาวสวนบอกว่ากระรอกกับชาวสวนน่ะเป็นศัตรูกันค่ะ เอาไว้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้ามีกระรอกอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะกัดเจาะทุเรียนเสียหมด พอพูดเสร็จก็คว้าง่ามหนังสติ๊ก เล็งไปที่กระรอกค่ะ คุณอาคนเล็กก็เล็งซ้อมมือบ้างแต่ก็พลาด สู้เด็กชาวสวนไม่ได้ เพราะว่าคุณอาเคยซ้อมมือกับแต่เป้านิ่ง เช่นลูกชมพู่ลูกมะม่วงเป็นต้นค่ะ พอกระรอกตกลงมานะคะ เจ้าหมาก็ตามมาคาบให้เจ้าของโดยที่ไม่ต้องบอกเลยค่ะ พอคุณยายเห็นอย่างนั้นนะคะ คุณยายก็ร้องเอะอะเลยค่ะว่าใจร้ายค่ะ ฆ่ากระรอกตัวเล็กๆให้ตาย ก็ชมสวนกันไปเรื่อยนะคะ ไปถึงต้นมะไฟค่ะ มีลูกมะไฟเป็นพวงแน่นห้อยติดกับลำต้น เด็กๆก็พากันถามคนที่พาไปชมสวนค่ะว่าเนี่ยมะไฟเต็มต้นเลยหวานไหม ก็ได้รับคำตอบจากคนที่พาชมสวนนะคะ บอกว่าต้นนี้พอกินได้กำลังแก่พอดี แล้วเขาก็เลยปีนขึ้นไปค่ะ เท่านั้นไม่พอยังเรียกคุณอาคนเล็กให้ปีนขึ้นไปด้วย คุณอาคนเล็กเมื่อถูกชวนนะคะ ก็เอาด้วยนะคะ ขึ้นไปเก็บมันได้พวงโต แต่แล้วก็นึกถึงคำสั่งของคุณปู่ขึ้นมาได้ค่ะ ลูกคนสวนเห็นแบบนั้นก็เข้าใจทันทีค่ะ สีหน้าคุณอานะคะ ก็เลยบอกว่าพ่อของเขาอนุญาตแล้ว มะไฟอันนี้ก็เปรี้ยวนิดๆพอกินได้ แล้วเด็กๆก็หิ้วมะไฟมาพวงใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อคุณปู่ให้คนไปตามพวกเด็กๆ ก็เห็นเด็กๆกลับมาพร้อมกับมะไฟพวงใหญ่ ก็ดุทันทีเลยบอกว่า พ่อห้ามแล้วไงว่าไม่ให้เก็บ คนสวนก็รีบบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะว่านิดๆหน่อยๆ เพราะว่าตอนนี้มะไฟออกเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ เจ้าของสวนก็ออกตัวแทนค่ะ บอกว่าตัวเขารู้ล่วงหน้าแล้วว่ามันแก่ทันเวลาที่พวกเด็กๆจะมาพอดี ก็เลยคิดที่จะยกให้ทั้งต้น เพราะรู้ว่าเด็กๆจะต้องชอบค่ะ เด็กๆก็เลยรู้สึกว่าพวกเขาก็สบายใจขึ้นค่ะ ทั้งหมดก็ร่วมรับประทานอาหารกันที่ศาลานั้นนะคะ เสร็จแล้วคุณปู่ก็ถามคนสวนว่า ไม่มีอีลวงบ้างหรอ คนสวนก็ตอบว่ามีค่ะ แต่ว่าถูกกระรอกเจาะไปสักพูหนึ่งแล้ว จะเอามาให้คุณปู่ก็รู้สึกว่ามันน่าเกลียด คุณปู่ก็บอกว่าเจาะก็เอามา ท่านไม่ถือค่ะ แล้วคนสวนก็เอาทุเรียนกระรอกเจาะมาให้คุณปู่ดู คุณย่าบอกกับหลานๆว่า อีลวงนี้มันออกเร็วกว่าเพื่อน ชาวสวนก็ได้นำไปขายกินก่อนค่ะ คำว่าอีลวงนี้นะคะ ก็เป็นชื่อของทุเรียนพันธุ์หนึ่งค่ะ ป้านวลก็ไปหาความหมายมานะคะ ว่าทำไมถึงชื่อพันธุ์อีลวงค่ะ เขาบอกว่า เพราะว่าการให้ผลครั้งแรกของทุเรียนพันธุ์นี้นะคะ ผลปีแรกๆเนี่ยภายในจะไม่มีเนื้อค่ะ เป็นทุเรียนพันธุ์เบาที่มีมานานแล้ว และก็ปลูกกันทุกสวนในจังหวัดนนทบุรีในตอนนั้นค่ะ คุณย่าก็บอกอีกว่าทุเรียนพันธุ์นี้นะคะ ก็อร่อยพอใช้ค่ะ แล้วคนสวนก็พาคุณปู่คุณย่าไปดูทุเรียนอีกหลายต่อหลายต้นค่ะ คุณยายก็ตามไปด้วยค่ะ จึงได้รู้จักชื่อมันไปด้วย แต่ตอนที่ท่านไปเที่ยวกันคราวนั้นนะคะ ก็ยังมีทุเรียนที่ยังอยู่ในระยะช่วงอ่อนๆอยู่นะคะ ยังรับประทานไม่ได้ ก็เลยพากันไปเดินเล่น แล้วก็คุณป้าก็ได้พบใบหมากแห้งๆร่วงหล่นที่โคนต้นค่ะ ก็ขอเอามาตัดทำพัดเพื่อเอาเก็บไว้สำหรับใช้ในครัวค่ะ คนสวนก็รีบหาให้หลายๆใบเลย ขากลับภรรยาของคนสวนก็ไปส่งทุกคนนะคะ พร้อมทั้งมีทุเรียนลูกเล็กๆที่ร่วงหล่น แล้วก็เก็บรวบรวมไว้ให้คุณยายและน้องๆ เอากลับไปเล่นขายทุเรียนกันที่บ้านได้อีกหลายวันเชียวค่ะ ไม่เท่านั้นนะคะ คุณย่าและคุณป้าก็ยังมีพัดกาบหมาก พัดในครัวไปได้อีกร่วมปีเลยเชียวค่ะ ก็จบตอนนี้แล้วนะคะ สำหรับตอนไปเที่ยวสวนค่ะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการกดติดตามค่ะ สำหรับท่านที่ชอบการเล่าเรื่องของป้านวลก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปการเล่าเรื่องหรือนิยายที่ป้านวลแต่งได้ทางช่องของเรานะคะ วันนี้ป้านวลก็ลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ